เฮรับโชค เจ้าพ่อสายฟ้าพายุ ให้เลขตรงๆ แฟนคลับบอกอย่างแม่น งวดหน้าขออีก เพิ่งผ่านวันรู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปหมาดๆ ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายคนที่ดวงดีได้รับโชคไปเต็มๆ เป็นที่รู้กันว่าสายเสี่ยงทายจะจดเลขดังเลขเด็ดจากหลายที่ หนึ่งในนั้นลงมติเห็นว่าคือน้องสายฟ้าพายุ ลูกแฝดของซุปตาดังชมพู่อารยาและน็อตวิศรุต หลังจากที่อินสตาแกรมของ polyplus จัดให้โพสต์ภาพของน้องพายุชู ห้า นิ้ว พร้อมแคปชั่น ห้า มาไหมงวดนี้ แฮชแท็กเจ้าพ่อยุลุ้นกัน จนสุดท้ายเลขท้ายสองตัวได้ออก ห้าเจ็ด ทำเอาหลายคนต่างฮือฮาเข้ามาคอมเมนต์รูปน้องพายุกระจาย แต่มากไปกว่านั้นพบว่าน้องสายฟ้าก็พูดก่อนรู้ผลว่า ห้า แล้วก็ตามด้วย เจ็ด สงสัยงานนี้สองแฝดเตรียมโดนแปะท้องโรยแป้ง พี่ๆแฟนคลับต่างเข้ามาบอกว่างวดหน้าขออีกนะลูกนะ
หก ห้าแล้วอะไร ห้าแล้วหก ห้าแล้วหก หกแล้วเจ็ด แปดถูกแล้วเก้า แล้วสิบ สิบแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ